ครับ บั้งไฟเขาครับ อำเภอป่าติ้วครับ บ้านโพธิ์ไทรครับผม เอาครับ มาลุ้นกันครับ บั้งแรกครับ นะครับ บั้งแรกครับ
เรียบร้อยนะครับ ฟังทางด้านขวาฐานเนี่ยขยับเข้าไปอีกนะครับ ขยับเข้าไปอีก
น้องลีโอ
สาม สอง หนึ่ง ไป
ลำเรียบร้อย ตึง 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 บั้งไฟลำดาบครับผม บั้งแรก อ้าว รอลุ้นครับ <laughs> เวลา ลงเรียบร้อยครับ เดี๋ยว 155 ครับ บั้งแรกครับ หัวเสียบแล้วก็หางเสียบครับ <laughs> มันกลับกัน ตอนแรกเอาหัว บัดนี้เอาหางครับ หางลงฮอดพื้นเรียบร้อยครับ 155 ครับผม โอเคครับ ลุ้นบั้งต่อไปนำกันครับผม อ่ะ บั้งที่สองครับผม เทพศิลาครับ ไป โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้ สุดยอดครับ เดี๋ยวมาลุ้นเวลากันครับผม ลงแล้วครับ บั้งละหันครับ ได้ 375 ครับผม โอเคครับ ลุ้นบั้งต่อไปครับ บั้งต่อไปทำยุ่นครับผม ทำยุ่นครับผม ไป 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 โอ้ย เที่ยงทีรีแล้วครับบั้งนี่ เอารอลุ้นเวลาครับ สิผ่านหรือบ่ผ่านครับผมมื้อนี้ โอเคครับ ครับผม
กินกันตั้งหก
ทำยุ่นลงเรียบร้อยครับ ได้ 440 วิครับผม โอ้ สุดยอดครับ ขึ้นกระเที่ยงทีนี่ลงนี่หางเบาครับ ลงนี่ฟังพี่ครับ โอเคครับ ลุ้นนำกันครับ บั้งต่อไปครับ บั้งที่สี่ครับ ยังกับโพอะไรยนต์ นี่ยังกับ
ดูไบอย่าง ราคานี่พอเล่นอยู่
ว่าแล้ว ลำเลย บั้งไฟลำไปจังไดบุครับ ออกข้างไปเลยพุ่น โอเคครับ มาลุ้นเวลานำกันครับ ลงเรียบร้อยครับ บั้งว่าหันครับ ได้ 165 วิครับผม โอเคครับ จออะไรยนต์บอกบั้งหัน ได้ 165 โอเคครับ เดี๋ยวรอลุ้นนำกันบั้งต่อไปครับผม ครับ จ.เจริญสุขครับ บั้งที่ห้าครับผม
นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูง ความปลอดภัยมาเป็นลำดับหนึ่งนะครับ พี่น้องก็ขยายออกนะครับ ขึ้นสูง ลงช้า ทำเวลาได้หลาย ขอทีมงาน จ.เจริญสุข จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ เครื่องทีรีเลยครับ บั้งนี่ แต่งดีอีนี่ สุดยอดครับ ปาด ขึ้นดีกว่าบั้งนั่นอีก แต่ว่าสิลงได้บ่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นเวลานำกันครับผม ควันกำลังมา โอ้ สุดยอด นี่ครับ นี่จะปลายไม้ เห็นบ่ครับ นี่ปลายไม้นี่
ได้ 410
นี่ อ้าว นี่ อยู่อีก เหลืออีกไกลเด้ ตึง ครับ ลงแล้วครับ จ.เจริญสุขครับ 405 คะแนนครับผม
ลงใกล้ๆ ได้หลายๆ
นครฟ้าหยังก่อน เออ นครฟ้ามุ่นหรือหยังนี่แหละครับ สาม สอง ไปเสย ไป ไปเสย ไปเสย บ่ลำ <laughs> เอาละครับ ลุ้นเวลาครับผม เข้าขี้ฟ้าครับ โอ้ พายุกำลังสิมาครับผม เบิ่ง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง บ่ลำเสยเนาะ ไปได้เสยเนาะ เอาครับ ลุ้นเวลาเหมือนกันครับผม ลงแล้วครับ ขึ้นคักมาหันครับ มันดันดันขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ ลงมาได้ 340 พอดีครับ ผ่านไหมเนาะ <laughs> โอเคครับ ลุ้นนำกันครับ บั้งต่อไปครับผม ฝนตกครับ พายุเข้าครับ เบิ่งป่าไม้ครับผม ครับ บั้งไฟจะสิจุดได้เท่าไหร่แล้วครับผม พูดอ่ะ ฝนสิตก อยู่นี่แหละลูก โอเคครับ เห็นเดี๋ยวจุดต่อไปตั้งใจถ่ายเบิ่งอีกนะครับผม พายุเข้า พี่ผมมาสวมผมอยู่พี่ ลุ้นกันครับ ทีมงานหยังบุ ผมยืนอยู่ไกลโพดครับ บ่ยินเสียงกรรมการเขา โอ้ เพชรน้ำงามครับ เอาครับ เพชรน้ำงามครับ โอ้ ขึ้นเที่ยงจีรีครับ บั้งนี้ครับ สุดยอดครับ โอ้ แต่ว่าลมแฮงครับ ลมพายุเข้า เถอะเบิ่งครับ โอ้ ขึ้นสุดยอดครับบั้งนี้ เอาครับ มาลุ้นกันครับ เวลาครับ สิได้เท่าไหร่นะครับผม โอเคครับ บั้งว่าหันนะครับผม มันขึ้นไปแล้วมันลงมาบ่เห็นครับ ก้อนขี้ฝามันไหล ลมมันแฮงพร้อมครับ กรรมการตัดสินว่าหายเนาะครับผม โอเคครับ หายครับ เดี๋ยวรอลุ้นบั้งต่อไปครับผม บั้งนี้ครับ อยู่ไกลครับ บ่ได้ยินเสียง ว่าแล้ว ว่าแล้ว ไปลอยอีกครับ บั้งนี่ ไปเร็วพร้อมพุ่น ใช่พุ่น เออ หัวโค้งเลย แม่น โอเคครับ สุดบั้งละ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ เวลาเท่าไหร่ หัวด่วนเลยครับพุ่น ด่วนอยู่พุ่น
มันไปเร็วโพด หลากยาวโพด
นี่เด้ กล้องอ้ายถ่ายถึงอยู่ตัวนี้ ภาพเพิ่งเสีย เห็นอยู่ เห็นมันโค้งลงก็คือ ไหลเลยครับพุ่น โอเคครับ ส่วนเบรกก็เบรกต่ำครับ บั้งนี่
ได้อยู่ดอก 100
เบรกครับ เบรกต่ำครับ โอเคครับ มาลุ้นเวลานำกันครับผม เบรกแล้วครับ เบรกต่ำนะครับผม โอเคครับ ต้องมาลุ้นเวลานำกันครับผม ครับ บั้งว่าหันลงไปเรียบร้อยนะครับ บั้งที่ไปลอยที่ผมถ่ายให้เบิ่ง ตัดได้ 230 วิครับผม อ่ะ ต่อไปไปลุ้นนำกันครับ บั้งต่อไป ทองภักดีครับ โอเคครับ ทองภักดีครับ ลุ้นไปนำกันครับผม ทีเด็ดครับ ไป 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 ไป
ไปลูกไป
สะดุดซ้ำ
บ่เป็นหยังนี่ สะดุดซ้ำนี่มันหางงามอยู่ดอก เพราะว่า
ม้วนแม่แขว
เออ บ่เป็นหยัง
ลำดาบเพิ่งถึงพุ่น เอา โอ้ ขึ้นงามๆ แม่ หางเสีย เอา เห็นบ่ โอ้ โค้งลงแล้วครับพุ่น เอา รอลุ้นเวลาเหมือนกันครับผม ลงแล้วครับ ทองภักดีได้ 300 พอดีครับผม ครับ ทีเด็ดพลาดนะครับผม โอเคครับ ลุ้นกันบั้งต่อไปครับผม ครับ เทพบุตรหางเครื่องนี่บ่ครับ ประมาณนี้แหละ ผมอยู่ไกลฟังบ่ค่อยถนัดครับ เอาลุ้นนำกันครับผม เออ เทพบุตรหางเคียง สาม สอง หนึ่ง ไป เอา ต่อบ่ติด ต่อบ่ติดครับ เอาครับ ต่อเรียบร้อยครับ ตัดมาแล้ว ไป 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 โอ้ บั้งนี่เที่ยงครับ เที่ยงทีรีแล้วครับ บั้งนี่ สุดยอดครับ ว่าสิเวลาสิได้เท่าไหร่แล้วครับผม โอ้ สุดยอดครับ ครับ ลุ้นเวลากันครับผม ลงเรียบร้อยครับ ได้ 395 วิครับผม โอเคครับ ลุ้นนำกันต่อไปครับ บั้งต่อไปครับผม
นี่คือจอมยุทธเด้ นี่คือจอมยุทธเด้
ครับ นี่น้องลีโอบั้งที่สองนะครับ บั้งแรกที่ตอนผมมาเนี่ย ผมได้เบิ่งบั้งแรกนะครับ มันบ่ผ่าน
ขอบคุณทีมงานนาขยอมครับ ขอบคุณท่าน สบต. วุฒิไกร ละลอกน้ำครับ ผู้ให้การสนับสนุนครับ
ครับ ลุ้นไปไหมครับ น้องลีโอ 2 ครับ สิแก้มือได้บ่นะครับผม ถ้าบั้งแรกจูดบ่ผ่านนะครับ บั้งที่สองสิแก้มือได้บ่ เอาครับ ลุ้นไปนำกันครับผม ลุ้นไปไหมครับ สาม สอง หนึ่ง ไป ไปได้ครับ ไปได้ครับผม ไปได้ครับ ไปได้เสยครับ โอ้โห แน่นอนเลยว่ะ ตอนแรกก็สิลำ เอาครับ มาลุ้นเวลานำกันครับ ว่าสิเป็นยังไงครับ น้องลีโอ 2 นะครับ สิแก้มือได้บ่ได้ครับผม ลงแล้วครับ บั้งงานครับ 300 พอดีครับผม น้องลีโอ 2 นะครับ แก้มือได้นะครับผม โอเคครับ ก็ดีใจนำช่างนะครับผม ลุ้นบั้งต่อไปเลยครับ บั้งต่อไปครับ หนุ่ม กทม. ครับ
จากตำบลค้อทอง ร่วมกับโรงน้ำไทยกันเอง
มาลุ้นนำกันครับ
มาร่วมแข่งขัน ร่วมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชุมชนเมืองไทยปี 67
ครับ
ตกไปใกล้ได้หลายๆ เป้าหมายคือเลข 400 คุณทำได้ไหม กทม.
อ้าว ก็บ่นับ
ขยับครับพี่น้อง ขยับ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ผลงานหนุ่ม กทม. อ่าวเถียง จงโชคดี
โอ้ กทม. อ่าวเถียงตัวนี้
บ่ได้ดอกเอ้บ่ได้
ไปซ้ายแล้วครับซ้ายแล้ว
ได้วะ
ไปเสย
ได้เลย
ไปเสยดันได้เสยครับ
ไป
แม่ง
มันเป็นอย่างมาติดแต่อยู่ซื่อนี่วะเนาะ
มาติดที่นี่เป็นหลุมอากาศได้อยู่
เอ อมาติดแต่อยู่ซื่อนี่
เอาครับมาลุ้นเวลากันครับว่าสิเป็นไหนแต่ว่าขึ้นสุดยอดครับนี่
โอ้ได้ 300 สบายเลย
ครับสิลงแล้วครับ
50นี่ไรอะ
เออ นะครับ
อีหยังวะ
ผ่านไปไม่ไปแล้ว
50นี่ล่ะ เวลา350
345ครับ
โอ้ยเกือบตาย
เอาครับบางนี่รุ่นน้ำกันครับซื้อว่าจังไหนผู้อ่านอย่างยากครับ ฟังบ่ถนัด ก็บ่นับ ไล่อีหยังนี่แหละครับ ไป โอ้ขึ้นดีครับไปครับ ไปได้ครับไปได้สวยครับ ไปได้ยุบม้วนแล้วโอ้ย ม้วนครับ ล้ำครับ หางบอดีครับ ม้วนข้างบนนะครับหางบอดีครับ โอเคครับมาลุ้นไปล้ำกันครับผม นี่ครับเห็นแล้วครับเนี่ย บางนี่ครับ ลงซ้ายครับหมุน เรื่อยๆครับนี่ นี่หมุนเรื่อยๆครับนี่ เห็นแล้วครับ หมุนจะซ่านี่ครับ โอ้ยสบาย300สบายแล้วครับเนี่ย เอาครับ เรียบร้อยครับได้295ครับ บางนี้ครับสายพินนะครับบางนี้ผมจะถ่ายให้เป็นเบื้องบ้างสุดท้ายนะครับ ขายเวลาแล้วผมก็สิกลับนะครับผม5 โมงกว่าแล้วครับ นะครับลุ้นน้ำกันครับ โชคดี ไป ไปได้ครับ บ่ลำครับ อ้าว รอลุ้นกัน แต่ว่าไปโค้งครับ โอ้ คือโค้งจังซั่นบ่ อ้าว โอ้ บ่ได้แล้วครับ หัวด่วนแล้ว บ่ผ่านดอกบั้งนี่ โอเคครับ เดี๋ยวคันเวลาเราก็สิได้กลับเลยนะครับผม ไอ้สายพิณหางขาดนะครับผม ได้ 100 เดียวครับ หางขาดกลางอากาศเลยครับ เพิ่นบ่จัดไว้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำด้วยนะครับ โชคๆ หมานๆ ทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ